สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมครูโป๊บจากศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนอ้อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคดีๆ มานำเสนอและสอนกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเทคนิควันนี้ จะมีชื่อเรียกว่าการเล่น tapping นั่นเองนะครับ หรือเรียกว่าการจิ้มสายนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยนะครับ สำหรับในการฝึก การ tapping หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าการจิ้มสายนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ผมจะเริ่มจาก สายที่หนึ่งก่อน ให้เล่นแค่สายเดียวก่อนนะครับ ผมจะเริ่มช่องที่ผมจะเล่นก็จะมีสิบสอง แปด แล้วก็ห้านะครับ จะวางนิ้วลักษณะประมาณนี้นะครับ ใช้นิ้วชี้ นิ้วนางสำหรับข้างซ้ายนะครับ ข้างขวาผมจะใช้นิ้วชี้นะครับ จะมีการ ซ่อนปิกเอาไว้นะครับ ผมจะเริ่มการกดสายลงก่อนจากข้างขวานะครับ อืม แล้วก็ปัดลงนะครับ จิ้มลงไป แล้วก็ปัดลง อ่า พอมาข้างซ้ายก็จะเป็นเล่นเป็น pull off นะครับ อ่า เห็นไหมครับ pull off pull off เสร็จก็จะได้ยินเสียงจากนิ้วชี้ ข้างซ้ายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เล่นไปแล้วก็เล่นกลับนะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ ฝึกจากช้าๆไปเร็วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เล่นคล่องเสร็จแค่สายเดียวนะครับ ก็จะค่อยๆเล่นเปลี่ยนสายไปเรื่อยยันสายหกเลยนะครับ ก็จะเล่นเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเล่นให้ฟังนะครับ ก็ฝึกให้ฝึกจากช้าๆค่อยไปเร็วนะครับ เมื่อกี้ผมเล่น อาจจะค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึง ให้ฝึกจากช้าๆนะครับ ที่สำคัญเลย ต้องช้านะครับ เพราะว่าเพื่อความชัดเจนของเสียงนั่นเองนะครับ และค่อยไปเร็วนะครับ ไม่งั้น เสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ พอสายสายสองก็จะเป็นตามสเต็ปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วพอคล่องเสร็จก็ค่อยไปเล่นเร็วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแบบฝึกหัดในการ tapping นะครับ ย้ำเลยนะครับ ฝึกจากช้าๆเราค่อยไปเร็วนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเสียงจะไม่ออกนะครับ หรือออกมามันอาจจะแป๊กๆนะครับ ให้ฝึกจากช้าๆไปเร็วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะให้ทุกคนลองนำไปฝึกฝนกันดูนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เริ่มจากช้าๆนะครับ การฝึกเทคนิคนี้ค่อนข้างที่จะยากเรื่องความชัดเจนนะครับ ก็ลองนำไปฝึกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ